ช่วง Coffee Break สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมสำหรับปรุงอาหารและเบเกอรี่ตราคาร์เนชั่น
Picture a scene in your mind. Look at all the people and take note of the setting behind. Listen, watch and wait. A plot begins to take shape. There's a story and then characters will come to you, relating events as they choose to. But all their words and actions come entirely from you. If you're a storyteller, you might think you're without responsibility, and you can lead your characters.
คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ อยู่กับจิ๊กซอว์เช่นเคยในช่วงของ Coffee Break นั่นเองนะคะ และวันนี้ค่ะจิ๊กซอว์อยู่กับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติ และเหมือนบ้านของเราเลยนะ วันนี้จิ๊กซอว์พาทุกคนมาสัมผัสกับร้านกาแฟบ้านบางอ้อค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านนะ ที่น่าสนใจมากๆเลย ใครนะคะที่อยู่กับจิ๊กซอว์วันนี้ รับรองว่าจะได้ชิมทั้งเมนูอร่อยๆของร้าน และที่สำคัญได้เคล้าคลอกับบรรยากาศที่ดูเป็นธรรมชาติแบบนี้ด้วย แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราไปดูบรรยากาศของร้านก่อน จิ๊กซอว์ขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอชิมบรรยากาศแบบนี้ให้ชิวๆก่อน อีกแป๊บเดียวเจอกันค่ะ
Be all she wants, I cannot do. All the things it would take to pull it through. She has far too high expectations. She thinks she deserves all she can get. But what she wants from me is something I cannot be.
เอาละค่ะตอนนี้นะคะจิ๊กซอว์มาอยู่ในร้านนี้แล้วนะคะเรียกได้ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ชมบรรยากาศนอกร้านนะคะกาแฟบ้านบางอ้อกันไปแล้ว แต่ตอนนี้ค่ะเราต้องมาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันนิดหนึ่งอยากจะรู้ความเป็นมาของร้านนี้และที่สำคัญเมนูเด็ดของร้านคืออะไรไปทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจิ๊กซอว์ครับ
ค่ะก่อนอื่นแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักนิดนึงค่ะ
ครับผมภูมิภูติมาธมะนะครับเป็นเจ้าของร้านกาแฟบ้านบางอ้อครับ
ค่ะก็เรียกสั้นๆว่าพี่ภูมิแล้วกันเนาะ
ครับผม
คำถามแรกเลยนะคะก็ต้องถามพี่ภูมิก่อนค่ะว่ามีแฟนหรือยังคะเฮ้ยไม่ใช่แหมคำถามผิดแล้วไม่ใช่นะต้องถามว่าร้านกาแฟร้านนี้นะคะก่อนที่มาเป็นร้านนี้พี่ภูมิทำอาชีพอะไรมาก่อน
เอ้ย ครับของที่บ้านผมครอบครัวก็ทำธุรกิจพิมพ์หนังสือ
อืม
อยู่ที่บางอ้อนี่แหละครับ
ค่ะ
มาเกือบ40 ปีแล้ว
อืม
ครับส่วนตัวผมเองก็ทำพวกท่องเที่ยวด้วยครับก็มีโอกาสได้ไป
ค่ะ
ชิมกาแฟชิมอาหาร
อื
อยู่หลายที่ครับผม
ม ค่ะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ครับ
ทำให้เราได้มาเปิดร้านกาแฟแบบนี้
ครับ
แล้วทำไมคะต้องชื่อว่าร้านบ้านบางอ้อ
เรามีเพื่อนบ้าน
ค่ะ
มีพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเนี่ยอยู่ในย่านนี้ก็พอสมควรนะครับ
อื ม
ก็ อยากจะทำร้านที่รองรับครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านเนี่ยครับแต่ก่อนจริงๆบางอ้อเป็นย่านสวนนะครับ
ค่ะ อืมเป็นย่านสวน
ย่านสวนของบางกอก
ค่ะ
ครับก็ผลไม้รากไม้อุดมสมบูรณ์มากนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็ยังคงความเขียวๆครับจิ๊กซอว์
อืมธรรมชาตินิดนึง
มีต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
ครับก็ไว้ที่นี่ต้นไม้เก่าๆสมัยก่อนยังหาดูได้นะครับ
ค่ะแล้วร้านบ้างบางอ้อเนี่ยนะคะเปิดมากี่ปีแล้วคะพี่ภูมิ
ก็3 ปี
3 ปี
3 ปีแล้ว
คือมีกี่สาขาสาขาเดียว
ครับผม มีที่เดียว
มีที่เดียวที่นี่เลย
<laughs> ที่บางอ้อเนี่ยแหละที่บางอ้อ
นะ อ่ะเรียกได้ว่าเปิดมา3 ปีแล้วแน่นอนค่ะที่ร้านนี้เนี่ยหลายๆคนเห็นปุ๊บเป็นบ้านคนอ้าวไม่รู้ว่าเป็นร้านกาแฟแน่นอนค่ะทำรูปแบบเหมือนเป็นบ้านแบบนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะพี่ภูมิ
ครับ ครับ ก็อยากจะทำให้ร้านมีบรรยากาศของบ้านสวน
ค่ะ
สบายๆให้เห็นถึงความทรงจำเก่าๆของย่านบางอ้อว่าเราเป็นย่านสวนมีความร่มครึ้มของต้นไม้อะไรเงี้ยนะฮะ
อื ม ค่ะ อืม คือมีธรรมชาติอยู่รอบบ้าน
ใช่มีความเป็นธรรมชาติ
แต่ที่สำคัญเลยก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าร้านบ้างบางอ้อเนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่แตกต่างจากร้านกาแฟร้านอื่นบ้างคะ
ครับคิดว่าหลายๆท่านคงรู้จักคำว่าบางอ้อ
ค่ะ
ในแง่ของสำนวนใช่ไหมว่า
ใช่เออ
บางอ้ออ๋อก็คือแปลว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนี่เองครับ
อืมคือตามความเข้าใจของเรา
ใช่แต่จริงๆแล้วบางอ้อที่เป็นสถานที่เนี่ย
ค่ะ
ครับก็เป็นยังไงก็อยากจะให้ได้มาเที่ยวชมเที่ยวชิมกัน
คือมาที่นี่เลย
ใช่แล้ว
จะรู้ทันทีว่าบ้านบางอ้อที่เราคิดเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด
ครับ ใช่แล้ว
ต้องมาดูที่นี่ถึงจะรู้
ครับเราก็พยายามที่จะสะท้อนถึง
ค่ะ
ความเป็นย่านสวนความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความเป็น
ค่ะ
วัฒนธรรมชุมชนของบางอ้อไว้ที่นี่นะครับ
และที่สำคัญเลยเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้เมนูเด็ดของร้านกาแฟเมนูไหนที่คนเขาสนใจที่สุด
ใช่เพราะว่า เราใช้ชื่อกาแฟบ้านบางอ้อใช่ไหมชื่อร้าน
ค่ะ อืม
ทีนี้เมนูเด็ดก็ควรจะต้องเป็นกาแฟ
ค่ะ
ซึ่งเป็น signature ของที่ร้านนะครับก็คือว่า
อืม
เป็นเมนูบ้านบางอ้อ Coffee ครับ
พูดแล้วไม่เห็นภาพขอชิมได้ไหมคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวสั่งมาให้คุณจิ๊กซอว์ได้ทาน
โอ้โหทันใจจริงๆมาเลยทีเดียว นี
นะครับ
่
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้กาแฟบ้านบางอ้อ Coffee นะครับ
สังเกตค่ะคุณผู้ชมคะ น้ำแข็งเป็นกาแฟ
ใช่น้ำแข็งเป็นกาแฟก้อนใหญ่เลยนะครับครับตัวนี้ก็ทำจาก
ค่ะ คือไม่เหมือนใคร
น้ำแข็งเป็นลูกเล่นของเราที่ทำจาก
ค่ะ
อเมริกาโน่ on ice เข้มข้น
อ๋อ
นะครับแต่ตัวเครื่องดื่มที่เป็นของเหลวเนี่ยก็คือเป็นกาแฟนม
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับ ท่านที่อยากจะมานั่งชิลสบายๆเพราะว่าตัวน้ำแข็งเขาจะละลายไปเรื่อยๆยิ่งทานก็จะยิ่งเข้มข้น
อืม ค่ะงั้นขอชิมเลยแล้วกันนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
อืม เข้มข้นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าตัวกาแฟก็เข้มข้นอยู่แล้วและที่สำคัญมีน้ำแข็งที่ทำจากกาแฟอีก
ครับ ครับถึงบางอ้อเลยไหม
ถึงเลยอะอุ้ยบางอ้อที่นี่ <laughs> รู้เลยทันทีนะคะ และนอกจากกาแฟยังมีเมนูอื่นที่เรียกได้ว่าเป็นพระเอกหลักของร้านเหมือนกัน
ครับผม ครับเพราะที่ร้านก็มีอาหารบริการด้วยมีอาหารเสิร์ฟนะครับ
ค่ะ อยากจะชิมแล้วสิ เดี๋ยวเราจะได้ชิมกัน และจะได้บอกคุณผู้ชมนะคะว่าอร่อยแค่ไหน และที่สำคัญเลยวันนี้รู้สึกว่าเขาจะมีการโชว์ดริปกาแฟให้ดูด้วย
ใช่แล้วใช่วันนี้เราก็อยู่ในโซนคาเฟ่ใหม่นะครับ เป็น drip นะฮะคาเฟ่
อืม
drip จะมีบาร์ drip อยู่ด้านหลังนะครับ
อ๋อ เห็นพี่เขาทำอยู่ข้างหลังนี้
ครับผม ครับผม
อืมเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูด้วย
ก็ ครับผม
วิธีการทำอะไรยังไงนะคะรับรองว่าทุกคนจะได้ดูเคล็ดลับของร้านกาแฟบ้านบางอ้ออย่างแน่นอนค่ะ
Welcome to the jungle. We've got fun and games. We got
สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำเมนูกาแฟดริปนะครับเป็นวิธีการชงกาแฟอย่างง่ายนะครับสามารถชงกินได้ที่บ้านได้ง่ายด้วยอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่างนะครับ
Need. If you got the money, honey, we got your disease in the jungle.
ตัวนี้เป็นกาแฟจากทางภาคเหนือที่เราใช้ในร้านนะครับเราจะขออุบแหล่งเพาะปลูกไว้นะครับ เพื่อให้ลูกค้ามาลุ้นกันทุกวันอาทิตย์นะครับกาแฟตัวนี้ก็จะเน้นเป็นทางคั่วอ่อนนะครับเพื่อให้รสชาติที่มีมิติหลากหลายอันนี้ก็มา ลองชิมกันได้ที่บ้านบางอ้อนะครับจะเปิดบาร์ดริปเฉพาะวันอาทิตย์นะครับเวลา 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ
และแล้วเมนูทั้งหลายก็มาอยู่ข้างหน้าของเราแล้วนะคะ มาเริ่มทำความรู้จักกับเมนูอาหารคาวกันก่อนดีกว่า เมนูแรกอะไรคะพี่ภูมิ
ครับอันนี้ก็แนะนำเป็น chicken lasagna นะครับ
Plans and
เป็นอาหารที่ปรุงจากชีสนะครับ
อืม
3ชนิดเลยนะครับมีทั้งพาร์เมซาน
ค่ะ
เชดดาร์นะครับแล้วก็มอสซาเรลล่าครับตัวนี้จะใช้ไก่นะครับเป็น chicken lasagna นะครับ
อืม ค่ะ
To have anything. See
อืม แล้วกลิ่นพริกไทย แล้วก็เนื้อไก่เนี่ยเต็มๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
คือแบบไม่หวงเลยอ่ะไก่เยอะมาก
ครับซอสเราก็เคี่ยวเองนะครับตัวนี้ไม่มีผงชูรสนะครับ
อืมแล้วก็ที่สำคัญเด็กทานได้
ครับ ทานได้ครับ
เพราะว่าไม่เผ็ดด้วย
ใช่ก็ให้พลังงาน
อืม แต่นอกจากนั้นยังมีเมนูอาหารหวานอืม
ขนมหวานใช่ขนมหวานขนมที่ร้านเนี่ยก็จะเน้นเป็นขนมอบร้อนนะครับ
ค่ะ
ก็ตัวที่เป็น original ก่อนดีกว่านะครับ
อืม
ตั้งแต่ร้านเปิดเลยเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากก็เป็นวอฟเฟิลนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นวอฟเฟิล banana เสิร์ฟพร้อมกับซอสช็อกโกแลตแล้วก็วิปครีมพร้อมด้วยไอศครีมวานิลาครับ
ค่ะ อืมนี่
ครับตัวนี้เข้ากับกาแฟเย็นบ้านบางอ้อคอฟฟี่มากเลย
ค่ะนี่นะคะต้องทานคู่กันทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่แล้ว
Oh, won't you please take me home? Oh, take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty.
ผู้ชมขานี่นะคะ
Oh, won't you please take me home?
อืม คือได้สารอาหารด้วยเกี่ยวกับกล้วย และที่สำคัญคือความกรอบของวอฟเฟิลเนี่ยมันทำให้แบบนุ่มคอลื่นคอมาก
อ่า ครับ
ทานเข้าไปดังกรุบคุณผู้ชมค่ะนึกภาพออกไหมคะว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเมื่อทุกอย่างมาผสมผสานกันแบบลงตัวแบบนี้นะคะเมนูนี้ถ้ามาต้องสั่งนะคะอ่ะเมนูอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ครับเมนูสุดท้ายก็เป็นเมนูไฮไลท์นะครับ
ค่ะนี่เลย
เมนูนี้ทั้งถึงบางอ้อด้วยแล้วก็ถึงใจด้วยนะครับ
อืม
อันนี้คือเป็น hot almond toast นะครับ ก็เป็น ขนมปังอบร้อนแบบญี่ปุ่นนะครับก็เราเสิร์ฟพร้อมกับคาราเมลซอส
ค่ะ
วิปครีมอัลมอนด์ร้อนๆแล้วก็ไอศครีมวานิลาครับ
คือตรงขอบๆนี่คือขอบขนมปังอบกรอบแล้วเหรอคะ
ใช่อบกรอบขอบอร่อยนะครับ
อ๋อ เหรอคะ
จิ๊กซอว์ครับ
เอาละ
Memories where everything was as fresh as the bright blue sky.
ถามสูตรนิดนึงทำยังไงให้ขนมปังอบกรอบแล้วมันหวานได้ขนาดนี้คะ
อ๋อเราก็ อบร้อนๆเลยฮะก่อนที่จะเสิร์ฟออกจากเตาเลยก่อนที่จะถึงมือลูกค้า
อืม ค่ะ
สดๆร้อนๆนะฮะแล้วก็
คือปกติแบบว่าขนมปังเนี่ยนะคะอบปุ๊บมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าเนี่ยจะรู้สึกว่ามันหายกรอบแล้วว่าบางทีเหนียวเลยแต่นี่ยังกรอบอยู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มันเข้ากันได้ดีกับไอศครีม
อ๋อครับ ครับก็พยายามเน้นว่าร้อนๆเลย อบเสร็จก็เสิร์ฟลูกค้าถึงมือลูกค้าเลยครับ
อืมนะคะ
ครับ
Oh, sweet love of mine.
เอาเป็นว่า3เมนูนี้นะคะเป็นเมนูเด็ดของร้านแต่อย่างที่บอกนะคะว่าทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีอีกหนึ่งสูตรคือการดริปกาแฟอย่างที่เราให้ดูกันไปแล้วนะคะว่าวิธีการดริปเป็นยังไงแต่ว่าดริปเสร็จเราต้องลองชิมสิว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ใช่ ครับผม
ขอชิมได้ไหมคะพี่ภูมิคะ
ได้เลยครับครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกาแฟดริปสีเข้มข้นแบบนี้คือมันมีสูตรการทานไหมคะต้องซดพรวดหรือว่ายังไง
อ๋อตัวนี้ก็ ซดได้เลยได้ตาม
ซดได้เลยปกตินะคะเราก็จะ
ครับปกติครับผม
นิดนึงนะคะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
Take me home. Oh, take me down.
เข้มข้นได้อีกนะรสชาติ original ของกาแฟ
ครับ
คือตรงนี้เลย
Would you please take me home?
เอาล่ะเห็นเมนูเด็ดๆแบบนี้การดริปกาแฟอร่อยๆแบบนี้ทุกคนอยากจะมาลองทานกันแล้วกับร้านกาแฟบ้านบางอ้อต้องมายังไงคะพี่ภูมิ
ร้านกาแฟบ้านบางอ้อตั้งอยู่บนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับหาง่ายก็คืออยู่ตรงปากซอยจรัญ84
ค่ะ
นะครับในย่านบางอ้อนะครับใกล้ๆกับโรงพยาบาลยันฮีนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ร้านเนี่ยจะเปิดบริการทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับในวันเสาร์ทุกวันเสาร์เรามีดนตรีสดนะครับเหมือนเป็นปาร์ตี้กันทุกวันเสาร์ครับ
อืม
วันเสาร์เราจะปิด 4 ทุ่มครับ
ค่ะแล้วเบอร์ติดต่อหรือว่าเฟซบุ๊กมีไหมคะ
ครับผม เรามี Facebook นะครับ
อ่า
ก็ search กาแฟบ้านบางอ้อเลยครับภาษาไทยเลยครับเป็นแฟนเพจนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านคือ
ค่ะ อืม
028790076 นะครับโทรสั่งอาหารก่อนได้โทรสำรองที่นั่งได้ครับผม
อ่า ค่ะแล้วก็ค่อยมาจะได้แบบว่าทานเลย
ครับผมครับ
นะคะนี่ก็คือเมนูเด็ดของร้านบ้านบางอ้อและที่สำคัญเลยบรรยากาศก็สบายๆนั่งชิลเป็นครอบครัวได้เลยนะคะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยใครที่ผ่านมาแถวจรัญสนิทวงศ์
ครับผม
มาที่ร้านกาแฟบ้านบางอ้อไม่ผิดหวังและอย่าลืมมาสั่งเมนูเหล่านี้ด้วยนะคะเอาเป็นว่ายังไงก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ภูมิด้วยนะคะที่อุตส่าห์มาให้ความรู้จิ๊กซอว์แล้วก็ให้ผู้ชมได้รับประทานเมนูเด็ดๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะแล้วช่วงนี้นะคะก่อนจะจากลากันไปจิ๊กซอว์ก็มีหนังสือดีนะคะ IC และ Coffee T&I มอบให้กับพี่ภูมิด้วยค่ะพี่ภูมิด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
นะคะวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้ความรู้กันแบบครบถ้วนแต่ช่วงต่อไปนะคะเป็นช่วงของเกร็ดกาแฟค่ะจะมาให้เคล็ดลับการชงกาแฟเด็ดๆอีกแล้วเด็ดแค่ไหนไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับเกร็ดกาแฟวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Barista Society ค่ะนะคะเราก็อยู่กับฝ้ายค่ะ สุทธินีอมรพัฒนากุลนะคะ ปัจจุบันนี้เนี่ยฝ้ายเป็นพนักงานค่ะ บริษัท K2 ทำหน้าที่ Sales and Marketing แล้วก็ยังเป็นเลขานุการของสมาคมบาริสต้าแห่งประเทศไทยด้วยค่ะวันนี้นะคะฝ้ายมาแทนพี่ตังค่ะพี่ตังเราไม่สบายนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ตังจะมาช่วยเราทำกาแฟทีหลังนะคะสำหรับเกร็ดกาแฟวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำกาแฟลาเต้ค่ะ แต่ไม่ใช่กาแฟลาเต้ธรรมดานะคะ เป็นลาเต้ที่สวยค่ะ หรือว่าที่เราเรียกว่าลาเต้อาร์ตนะคะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการทำลาเต้อาร์ตนะคะก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์การทำกันก่อนแน่นอนค่ะเราต้องมีเครื่องชงกาแฟที่ไว้ชงกาแฟเอสเปรสโซ่นะคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องบดนะคะแล้วก็เมล็ดกาแฟค่ะสำหรับการชงเอสเปรสโซ่ที่ perfect
Ready to make it so.
ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ pitcher หรือว่าเหยือก steam นมในการ steam นมให้ได้เนียนด้วย
Please me. It's so easy.
เราไปเริ่มทำกันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็เทน้ำนมค่ะลงในเหยือก
Cars are crashing every night.
หลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มทำช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ หลังจากที่เราชงช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่เสร็จแล้วนะคะเราก็ไป steam นมค่ะ การ steam นมนะคะเหมือนทั่วไปคือต้องใช้แรงดันในการ steam นมที่ถูกต้องนะคะก็คือแรงดันไอน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 1-1.5 บาร์ ก่อน steam ทุกครั้งนะคะไล่ก้าน steam นะคะเพื่อให้ไล่น้ำออกไปจากก้าน steam ค่ะ steam เสร็จทุกครั้งนะคะเราก็ต้องเช็ดก้าน steam ด้วยนะคะเช็ดให้สะอาดแล้วก็ไล่น้ำนมที่ค้างอยู่ออกอีกทีนึง นะคะการทำลาเต้อาร์ตนะคะเราได้ช็อตกาแฟเอสเปรสโซ่มี crema ด้านบนสวยงามแบบนี้ปุ๊บนะคะเราก็เอาน้ำนมค่ะที่เรา steam ได้มานะคะสำหรับโฟมนมที่ใช้ในการทำลาเต้อาร์ตนะคะจะสังเกตว่าจะเป็นฟองนมที่ละเอียดมากๆหรือโฟมนมเราเรียก micro bubble นะคะแทบมองไม่เห็นเลยว่าจะเป็นฟองนะคะจะเป็นมันวาวแล้วก็ใสแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะเราทำการแบ่งนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ขึ้นอยู่กับความถนัดของบาริสต้าหรือว่าคนชงกาแฟนะคะว่า ถนัดใช้โฟมนมหนาบางแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็เริ่มเทโฟมนมลงในกาแฟค่ะ รูปแรกนะคะเป็นรูปใบไม้ค่ะเป็นลายค่อนข้างจะ basic นะคะ ก่อนอื่นไปทำลาย basic ก่อนละกันทั้งสองแก้วถือเป็นลายพื้นฐานของการทำลาเต้อาร์ตเลยก็คือหัวใจแล้วก็ใบไม้ค่ะ
Get me on a plane. Hurry, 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 before I go insane. I can't control my fingers, I can't control my brain.
แล้วนี้ก็เป็นลาเต้อาร์ตลายทิวลิปนะคะแล้วก็ลาย basic ต่างๆค่ะสำหรับช่วงเกร็ดกาแฟคราวหน้านะคะจะพาไปสาธิตการทำกาแฟแบบไหนติดตามชมกันได้ค่ะในรายการ Coffee Model ค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมรายการ Coffee Model ทุกท่านนะคะ ทางรายการได้ร่วมกับสำนักพิมพ์ Blue Sky Book ขอมอบนิตยสารดีๆ ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟ ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่าง Coffee T&I จำนวน 5 รางวัล เพียงคุณผู้ชมพิมพ์คำว่า Coffee T&I และส่ง SMS มาที่เบอร์ 0845708008 หรือทาง Facebook ที่ www.facebook.com/tvcoffeemodel ค่ะ